ชูวิทย์ฉุน บชน.แยกไม่ออกรีดไถให้สินบนฮึ่มบ่าย2 โมงเจอถล่มแน่ ชูวิทย์เผยพยานนักท่องเที่ยวนะครับสิงคโปร์อยู่ในฟาร์มดูแลแล้วรอแถลงบ่าย2 โมงโดยโวยนะครับบชน.พยายามยัดเยียดจากรีดไถให้เป็นรับสินบนนะครับให้เป็นสินบนนะครับ วันที่ 31 มกราจากกรณีดาราสาวนะครับและเน็ตไอดอลชาวไต้หวันอ้างว่านะครับวันที่ 31 มกราคมจากกรณีที่ดาราสาวและเน็ตไอดอลชาวไต้หวันอ้างว่าถูกตำรวจสน.ห้วยขวางตั้งด่านตรวจแล้วรีดไถเงิน 27,000 บาทขณะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุพยานอยู่ในความคุ้มครองของผมแล้วพรุ่งนี้เจอกันแถลงข่าวนะครับบ่าย 2เราต้องทำให้ประเทศไม่มีคอร์รัปชันนะครับชูวิทย์โพสต์ด้วยว่าบชน.พยายามยัดเยียดนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ที่จำใจให้เงินตำรวจว่าเป็นผู้ให้สินบนทั้งที่เขาคือพยานดูที่บชน.แถลงตรงบรรทัดสีแดงเอาให้พอพรุ่งนี้เจอชูวิทย์ถล่มแน่บชน.จ๋า ด้านต่อตระกูลยมนาคโพสต์ต่อไปนี้ผมจะขอสนับสนุนคุณชูวิทย์ชอบที่คุณชูวิทย์ประกาศว่าเราต้องทำให้ประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชัน ขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจชูวิทย์กันอย่างล้นหลามเช่นอยากเอาภาษีให้เฮียจังอยากให้น้าชูวิทย์ไปคุมกรมตำรวจแทนเลยพร้อมกับจับเจ้าหน้าที่ที่พยายามเปลี่ยนสำนวนให้เจ้าทุกข์ดูเป็นผู้ร้ายว่าเขาไม่ใช่ผู้ให้สินบนเขาคือคนที่โดนเจ้าพนักงานนะครับรีดไถจะให้ยอมรับแบบผู้ชายก็ยังใส่ร้ายคนอื่นอีกแมนมากตำรวจไทย สินบนบ้าอะไรต่อรองขูดรีดกันเป็นชั่วโมงสินบนเขาใส่ซองแอบแอบให้กันแบบป่าไม้นู่น คำว่าสินบนนะครับนักท่องเที่ยวต้องเป็นคนเสนอให้ถ้าเจ้าหน้าที่เรียกรับมันคือตบทรัพย์รีดทรัพย์และทุจริตในหน้าที่อยากให้เฮียเอาผบชน.นายนี้ออกจากตำแหน่งเสียทีนะจะได้เอาคนดีๆเข้ามาดูแลตำแหน่งนี้และสน.ห้วยขวางขึ้นชื่อรีดไถหนุเห็นเจอประจำเราจะถึงจุดที่ประชาชนต้องมาช่วยกันคุ้มครองพยานให้ปลอดภัยจากตำรวจแล้วครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากเพราะว่าจากข้อความที่มีการเอาออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเป็นการรับสินบนกับรีดไถเนี่ยมันคนละความหมายเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้บชน.เองนะครับก็ต้องทำให้ชัดเจนและก็ตอนนี้มันกลายเป็นว่าพยานเอาหลักง่ายๆกว่านี้พยาน ไม่ยอมมาพบตำรวจ แต่พยานยอมมาพบคุณชูวิทย์และอยู่ในความคุ้มครองของคุณชูวิทย์และพยานเนี่ยรู้สึกเหมือนกับบอกว่าถ้ามาโดยตำรวจเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย ขอให้อยู่กับคุณชูวิทย์เนี่ยจะปลอดภัยฝ่าก็ลองคิดเอาละกันครับว่าวันนี้นะครับกลายเป็นว่าประชาชนน่าเชื่อถือฝ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลองคิดเอาละกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำอะไรไว้ วันนี้ต้องรีบปรับปรุงแก้ไขและเปลี่ยนแปลงซะถ้าไม่งั้นเหตุการณ์แบบนี้มันจะบานปลายไปเรื่อยๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ